เจเจตรินโพสต์ถึงลูกชายสามคนครั้งแรกหลังมีข่าวเลิกแม่ของลูก ปิ่นเก็จมณี ลือกันได้มาสักระยะแล้วสำหรับข่าวของปิ่นเก็จมณีเจเจตรินที่โดนโยงเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่า แต่ณปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าว ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา กระทั่งชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่นเก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบ ชยาดาในงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่นเก็จมณีในขณะที่ทางด้านเจ เจตรินก็ได้ส่งพวงหรีดแยกไปอีกรวมถึงในตอนนี้ทางด้านปิ่นเก็จมณีเจเจตรินได้ unfollow อินสตาแกรมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านเจเจตรินโพสต์ถึงลูกชายสามคนครั้งแรกหลังมีข่าวเลิกแม่ของลูก ปิ่นเก็จมณี โดยทางด้านเจเจตรินได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับลูกชายทั้งสามคนเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทร ในวันสงกรานต์พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าภูมิใจในตัวลูกทุกคนจงก้าวเดินต่อไปในแนวของตนเอง